พยางค์คือเสียงที่เราเปล่งออกมาในครั้งหนึ่งๆ จะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ ซึ่งในแต่ละพยางค์นั้นจะต้องมีส่วนประกอบอย่างน้อย 3 ส่วน ได้แก่เสียงพยัญชนะต้น เสียงสระ และเสียงวรรณยุกต์ และในการประกอบเสียงของแต่ละส่วนเข้าเป็นพยางค์นั้น เราจะเรียกว่าการประสมอักษร การประสมอักษรมีทั้งหมด 4 วิธี 1. การประสม 3 ส่วน 2. การประสม 4 ส่วน 3. การประสม 4 ส่วนพิเศษ และ 4. การประสม 5 ส่วน การประสม 3 ส่วน จะต้องประกอบด้วยเสียงพยัญชนะต้น เสียงสระ และเสียงวรรณยุกต์ ตัวอย่างคำว่าขา มีเสียงพยัญชนะต้นขอ เสียงสระอา และเสียงวรรณยุกต์จัตวา คำว่ากว่า มีเสียงพยัญชนะต้นควบ กว เสียงสระอา และเสียงวรรณยุกต์เอก การประสมสี่ส่วนจะต้องประกอบด้วยเสียงพยัญชนะต้น เสียงสระ เสียงพยัญชนะท้าย และเสียงวรรณยุกต์ ตัวอย่างคำว่ากิน มีเสียงพยัญชนะต้นก เสียงสระอิ เสียงพยัญชนะท้ายอยู่ในมาตรากล และเสียงวรรณยุกต์สามัญ คำว่าเกลี้ยง มีเสียงพยัญชนะต้นควบ กล เสียงสระเอีย เสียงพยัญชนะท้ายอยู่ในมาตรากง และเสียงวรรณยุกต์โท หมายเหตุนะคะ พยางค์หรือคำที่ประสมด้วยสระอำ ไอ ไอ เอา จัดว่าเป็นการประสมสี่ส่วน เพราะอำอยู่ในมาตรากลม ไอไม้มลายและไอไม้ม้วนอยู่ในมาตราเกย และเอาอยู่ในมาตราเกอ การประสมสี่ส่วนพิเศษจะต้องประกอบด้วยเสียงพยัญชนะต้น เสียงสระ เสียงวรรณยุกต์ และตัวการันต์ ตัวอย่างคำว่าเล่ มีพยัญชนะต้นล เสียงสระเอ เสียงวรรณยุกต์โท และตัวการันต์หอหีบ คำว่าเม มีเสียงพยัญชนะต้นม เสียงสระเอ เสียงวรรณยุกต์สามัญ และตัวการันต์ลอลิง การประสมห้าส่วนจะต้องประกอบด้วยเสียงพยัญชนะต้น เสียงสระ เสียงพยัญชนะท้าย เสียงวรรณยุกต์ และตัวการันต์ ตัวอย่าง คำว่า หัตถ์ มีเสียงพยัญชนะต้น ห เสียงสระอะ เสียงพยัญชนะท้ายอยู่ในมาตรากด เสียงวรรณยุกต์เอก และตัวการันต์ ถ ถุง คำว่า ศาสตร์ มีเสียงพยัญชนะต้น ส เสียงสระอา เสียงพยัญชนะท้ายอยู่ในมาตรากด เสียงวรรณยุกต์เอก และตัวการันต์ ต เต่า ร เรือ คำ คือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมาย จะมีกี่พยางค์ก็ได้ ตัวอย่าง คำว่า นา มีหนึ่งพยางค์ อ่านว่า นา หมายถึงพื้นที่ราบทำเป็นคันกั้นน้ำเป็นแปลงๆ นาวา มีสองพยางค์ อ่านว่า นาวา หมายถึงเรือ นาฬิกา มีสามพยางค์ อ่านว่า นาลิกา หมายถึงเครื่องบอกเวลา นาฏดนตรี มีสี่พยางค์ อ่านว่า นาฏะดนตรี หมายถึงลิเก นาวิกโยธิน มีห้าพยางค์ อ่านว่า นาวิกโยธิน หมายถึง ทหารเรือฝ่ายบก